เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame มาเจอ สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพามาดูในเกม พี ซี กันบ้างครับผมเกมนี้ครับผมเพิ่งออกสดๆร้อนๆเลยครับผมสามารถซื้อได้ใน Steam นะฮะในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Trek to Yomi นั่นเองครับผมเกมฮะจะเป็นแนว Action ครับผมเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับวิถีของซามูไรนั่นเองครับผมอ่าส่วนตัวนะฮะเป็นคนชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของซามูไรอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยว่าเกมนี้จะมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงครับผมกับเกมที่มีชื่อว่าวิถีแห่งซามูไรกับเส้นทางสู่โลกแห่งความตายนั่นเองครับผมเข้ามาเกมนะฮะกด New ได้เลยจากนั้นมันจะมีให้เลือกความยากอยู่สามระดับครับผมอ่าง่ายกลางแล้วก็ยากสุดเราเลือกนะฮะอ่าความยากเนี่ยปานกลางไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> เพื่อนะครับผมมันจะได้เล่นไหลๆลื่นๆไม่ตายง่ายนะครับผม ว่ากันว่า
真の調和を保つ者は
ผู้ที่บรรลุเป้าหมายจะสามารถมองเห็นวันข้างหน้าได้
幾年もの先を見抜くことができるというが、
แต่สำหรับผู้ที่สูญเสียนั้น
すべての調和を乱し者は
มีแต่ความมืดมิดที่ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย
一寸先をも見抜くことができぬ。一歩一歩
เจ้าจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆก่อนเจ้าเด็กน้อย
進むのだ。気を抜くでない。
แล้วตั้งสมาธิให้ดี
一寸先を感じ取り、
คอยดูช่วงเวลาที่รอเจ้าอยู่
己が選ぶべき道を知れ。
และตระหนักถึงเส้นทางของเจ้าเสมอก่อนที่จะลงมือ
息を満たし、
กำหนดลมหายใจเข้าออกให้ดีและปลุกวิญญาณของเจ้าซะ
放つのだ。己が心を開け。
ตระหนักถึงวิถีซามูไรให้ดีเจ้าเด็กน้อย
邪念を鎮めるのだ、ヒロキ。侍ならば心得よ。
幾度も同じことを繰り返しております。
เราฝึกเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับอาจารย์ทำไมเรายังต้องทำซ้ำอีกครับ
先生、何故にこうもせねばなりませぬか。
เจ้าเด็กน้อย
侍とはいつまでも型を極めようとするもの。
ถ้าเจ้าอยากจะเป็นซามูไรที่แท้จริง การฝึกฝนซ้ำๆเป็นสิ่งที่จะต้องควบคู่ไปกับวิถีซามูไร
さあ、邪念を鎮めよ。
เอาละ
息を満たし、
ตั้งสมาธิไว้
止めよ。
กำหนดลมหายใจและประเมินการโจมตีของคู่ต่อสู้ไว้ให้ดี
向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。
ความฟุ้งซ่าน
気を散らせば死を見るぞ。
นำมาซึ่งแห่งความตาย
今一度、
ฮิโรกิเริ่มกันมาอีกครั้ง
初めからだ。
はい、先生。
ได้ครับอาจารย์
手ほどきするは学ぶこと。
เจ้าจงเรียนรู้การสอนของข้าไว้ให้ดีและจงทำตามซะ
故に今日は我が先を行こう。間合いを空けよ。
หลังจากนั้นครับผมมันจะตัดไปที่การฝึกสอนนะฮะของอาจารย์ครับผมตอนแรกฮะมันจะให้เราฝึกเดินครับผมโดยการกดปุ่ม
しかと見よ。
ดับเบิลยู เอ เอส ดี ฮะเดินไปข้างหน้าถอยหลังบนล่างนะฮะแล้วจะสอนเราฟันดาบนั่นเองครับผมอ่าโดยการกดครับผมปุ่มนะฮะ
己が身につけし技を見せてみよ、
คลิกซ้ายครับผมสองครั้งจะเป็นฟันธรรมดาครับผมตามรูปเลยฮะซ้ายซ้ายกดบนด้วยมันจะเป็นการตวัดดาบขึ้นด้านบนฮะแล้วก็กดล่างฮะจะเป็นการตวัดดาบลงข้างล่างครับผมกดคลิกขวาเป็นการฟันหนักครับผมแบบนี้ครับผม
ヒロキ。
รูปแบบเกมก็ง่ายๆฮะนี่ฮะกด R เพื่อกลับตัวไปมาครับผมอ่าเป็นภาพขาวดำด้วยฮะย้อนยุคดีฮะผมว่ามันคลาสสิกดีนะครับผมแล้วก็การเคลื่อนไหวดูลื่นไหลมากครับผมนี่ฮะ
目を離すでない。一時たりとも相手に背を向けてはならぬ。刀を振ることしか知らぬ者の先は見えておる。
จากนั้นครับผมอ่าอาจารย์จะสอนเราตั้งการ์ดครับผมโดยการกดปุ่มฮะ
守りを固めるのだ。防げ、
shift ค้างไว้แบบนี้ครับผมนี่ฮะเป็นการป้องกันดาบของคู่ต่อสู้นั่นเองครับผม
ヒロキ。防ぐのだ。相手の気力がそがれるのを待つは愚か者のすることぞ。
หลังจากนั้นฮะจะมี quest เล็กๆก่อนที่จะเริ่มนะฮะเนื้อเรื่องต่อไปครับผม
風のように動け。
อ่าจะเขาจะให้นะฮะอาจารย์จะให้เรากดปุ่ม shift ให้ตรงจังหวะตอนที่อาจารย์ฟันครับผมจะเป็นการเคาน์เตอร์นะฮะ
さすれば刀にとらわれることはあるまい。
นี่ฮะกระแทกกลับไปฮะแล้วเราสามารถฟันต่อได้เลยครับผมนี่ฮะกด shift ให้ตรงจังหวะตอนที่อาจารย์ฟันครับผมนี่ฮะจะกระแทกกลับไปแล้วเราสามารถสวนได้เลยเคาน์เตอร์ได้เลยแบบนี้ครับผมนะเราก็ทำไปเรื่อยๆครับผม อ่าแล้วก็จะผ่าน quest นั่นเองครับผมนี่ฮะกดให้ตรงจังหวะถ้าไม่ตรงเนี่ยเราจะโดนแทนนะฮะนี่ฮะกดให้ตรงฮะแล้วก็ฟันสวนแบบนี้ได้เลยครับผมนี่ก็เพียงพอสำหรับวันนี้แล้วพรุ่งนี้ค่อยต่อกัน
今日はここまでだ。明日は。
อาจารย์ซันจูโร่พวกเราต้องการความช่วยเหลือจากท่าน มีเรื่องแล้วแน่ๆฮะ
ひろき、
แต่
ここにおれ。
されど。
อยู่ที่นี่นะเจ้าเด็กน้อย จำการฝึกครั้งนี้เอาไว้และเชื่อฟังคำสอนของข้าไว้เสมอ
修行を忘れるでないぞ。わしに従うのだ。常にな。ひろき、
รักษาตัวให้ปลอดภัยนะ
無事でおれ。
ฮิโรกิ อ่าไปน่าจะมีเรื่องฮะ อ่าแล้วก็มีคนมาหนึ่งคนเป็นผู้หญิงฮะ
愛子殿、
เราควรทำยังไงดีไอโกะ
我々はどういたせばよいでしょうか。
父上があれほど案ずるとは
ข้าไม่เคยเห็นพ่อกังวลแบบนี้มาก่อนเลย รู้สึกกลัวยังไงไม่รู้ฮิโรกิข้าว่าเราจะต้องไปดูแล้วล่ะว่าเกิดอะไร
気がかりでなりません。何があったのか明らかにせねば。
されど先生は。
ขึ้น เออแต่อาจารย์บอกไว้ว่า
これはお稽古よりも大事でございます。
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคำพูดของพ่อ
参りましょう。
ก็คือตอนนี้นะรีบไปกันเถอะอ่านี่ฮะไปดูฮะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นฮะ แล้วเราก็เดินออกจากสำนักฮะนี่ฮะ
町場の方へ向かったのです。
เขาเข้าไปในเมืองแล้วมาทางนี้
こちらへ。
先生はいかなる時も稽古に立つことはありませんでした。
อาจารย์ไม่เคยทิ้งการสอนแบบนี้ไปกลางคันเลย หรือว่าท่านผิดหวังอะไรในตัวข้าหรือเปล่า
何か気を悪くされたのでしょうか。
อย่างโง่สิฮิโรกิเจ้าคือศิษย์คนโปรดของพ่อข้าเลยนะ
何をおっしゃいます、ヒロキ殿。あなた様は父の自慢の弟子でございます。
อ่านี่ฮะระหว่างที่เดินนะฮะเข้าไปในเมืองครับผมอ่าจะมีชาวบ้านนู่นขายนู่นขายนี่ไปฮะพยายามนะฮะสังเกตบนหัวครับผมชาวบ้านนะถ้ามันมีจุดๆๆเนี่ยแสดงว่าเราพูดคุยได้ฮะเพื่อที่จะสอบถามให้มันเกิดในเรื่องที่จะสามารถต่อไปได้นั่นเองครับผมอ่านี่ฮะเราก็เดินไปครับผม นี่ฮะสังเกตนะมีจุดๆอยู่บนหัวเนี่ยไงฮิโรกิไม่ซื้อขนมให้คนรักอย่างไอโกะเลยวันนี้
拙者は、あ、
เออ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 
愛子殿は、その。
เนี่ยโขดเข้าไปคุยได้เลยฮะเจ้าหน้าแดงไปหมดแล้วนะ
お顔が赤くなっておられますよ。
ขนมก็ดูน่าอร่อยนะแต่ว่าตอนนี้เรารีบไปกันเถอะ
今を先を急ぎましょう。美味しそうではございましたが。
อ่านี่ฮะประมาณนี้ครับผมนี่ฮะ การเคลื่อนไหวเนี่ยลื่นเลยครับผมอ่าแล้วก็เรายังไม่เห็นฉากต่อสู้ที่จริงจังนะแต่เราดูรอบๆเนี่ยผมว่ามันดูสนุกนะดูคลาสสิกและใครที่ชอบซามูไรเนี่ยอ่าสามารถ เล่นได้เลยครับผมช่วยเข็นรถข้าหน่อยตอนที่อาจารย์ซันจิโร่วิ่งมาข้าตกใจและทำมันไหลลงคูน้ำไป เรากดเข้าไปคุยกับชายชราได้เลยครับผม
所知いたしました。
ได้เลยครับ
先生はどこへ向かわれたかご存知でしょうか。
แล้วท่านเห็นไหมว่าอาจารย์วิ่งไปที่ไหน
かたじけのうございます。
ขอบคุณที่ช่วยเหลือข้า
三十郎様はものすごい速さで上に上がっていかれました。
ข้าเห็นเขาวิ่งขึ้นไปด้านบน ไปทางประตูนอกเมือง นี่ประมาณนี้ครับผมเนื้อเรื่องนะฮะ
門の外で何かあるようでございますな。
จากนั้นเราก็เดินไปที่รถเข็นนะแล้วก็เข็นรถเข็นนะฮะของชายชราหนีไปแล้วก็เราจะสามารถขึ้นด้านบนได้ครับผมขอบคุณมากอ่านี่ฮะ
かたじけのうございます。
ไปต่อนะฮะไปตามทางต่อเลยครับผมอะไรที่มันมีจุดอย่างเงี้ยเราสามารถเก็บของได้เห็นไหมฮะนี่ฮะเราก็เดินไปเรื่อยๆครับผม การเคลื่อนไหวลื่นไหลดีนะฮะภาพก็คลาสสิกดีฮะส่วนตัวถือว่าโอเคนะฮะ
早道はございます。
ข้ารู้ทางลัดแต่ข้าว่าไม่ควรไปทางนั้นนะ
通ればことになるやもしれませんが。
แต่อาจารย์ก็ยังปิดบังข้าอยู่ดี
再度お咎めになる先生もここにはおりません。
นะฮะ
それほど寒い父ではありません。
พ่อข้าเขาไม่ได้ปิดบังอะไรหรอก เขาอาจจะ
父上
มาทางนี้เองก็ได้
通ってきた。
ここで何をしておる、
นะไปเรื่อยๆครับผม
盗っ人どもが。
ひろき殿。
ไปตรงไหนต่ออ่ะมีมีเครื่องหมายแล้วเราคุยได้ครับ
愛子殿に差し上げたいが、
ฉันว่าจะซื้อให้โกะแต่ขอเวลาสักสองสามเดือนได้ไหม
一文も持ち合わせておらぬ。こりゃ参ったな。
นานขนาดนั้นเจ้าจะอดใจไหวเหรองั้นข้าให้เจ้าเป็นของขวัญเลยละกัน
よし、持っていきな。銭はいらねえよ。かたじけない。明日また買いに戻りまする。必ずや。
นี่ฮะได้รับของมาอีกแล้วนะฮะจากนั้นก็เดินไปตามทางเรื่อยๆครับผม อ่านี่ฮะเราไปทางซ้ายแล้วมาทางขวาต่อฮะแล้วจุดนี้ฮะ จุดที่เป็นพุทธรูปเนี่ยเราสามารถคลิกได้แล้วเราจะได้นะฮะพลังชีวิตเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมทำให้ตายยากมากยิ่งขึ้นฮะเป็นการเก็บไอเทมนะครับผมตรงที่มีศาลเจ้านะครับผมเหมือนเมื่อกี้นะฮะไปเรื่อยๆมันจะมีในเรื่องให้ปรากฏนะครับผม อะไรลมฮะ เป็นไงบ้างท่านมันเจ็บไหม
怪我はありませぬか。
ไม่ไม่ข้าไม่เป็นไร
ただ口惜しいだけで。
ข้ากำลังตามหาอาจารย์อยู่ไว้เดี๋ยวข้าตามมาช่วยท่านทีหลังนะ
拙者は三十郎様を見つけなければなりませぬ。戻った際に必ず手助けを。
มีน้ำใจแท้พระเอกเราขอบคุณมากฮิรุกิแต่ไม่เป็นไรเจ้ารีบไปเถอะข้าจัดการเองได้
ありがてえや。なんとかするさ。お客人の世話が済んだら
นี่ อาจารย์ก็อาจารย์ก็อยากตามหานะ <laughs> ชาวบ้านก็อยากช่วยโอ้โหสุดหล่อพระเอกเรา ฮิโรกินะฮะเดินไปตามทางข้างบนได้เลยครับผมนี่ฮะ ตัวเกมก็ไม่ได้ยากนะฮะ ไปตามทางเรื่อยๆฮะ quest ต่างๆก็จะปรากฏเองครับผมอ่านี่ครับผม
ひろき殿、今のは何者かの叫び声でしょうか。
อ่า ฮิโรกิมีเสียงคนกรีดร้องดันไปทั่วเลย
いかにも先生がいらっしゃるところに違いありません。
ใช่อาจารย์ต้องอยู่ที่นั่นแน่เลยพวกเราต้องรีบไปแล้วอืมประมาณนี้นะครับผม
急ぎよ。
อ่าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับผม พวกเราวิ่งพวกเราวิ่งไปไป ป้องกันป้องกันประตูไว้
襲撃です。
มีผู้บุกรุกนั่นเองนี่สินะเหตุผลที่พ่อข้าต้องมา
ひろき殿。それがゆえに父上はあれほど急いで。
นี่
拙者から離れませぬよ。
อยู่ใกล้ๆฉันไว้ไอโกะ
先生を見つけねば。
ข้าต้องหาอาจารย์ให้พบ เออมีผู้บุกรุกมีผู้บุกรุก ช่วยเขาด้วยใครสักคนช่วยเขาด้วยโอ้โหมันจะฆ่าพวกเราหมดแล้ว มันกลับไปแล้วนะฮะ ใครสามารถต่อสู้ได้บ้าง จากนั้นฮะเราก็ออกประตูเมืองไปเลยครับผม เอออะไรฮะ
ひろき殿、
ฮิโรกิเขาจะไปช่วยเจ้าตามหาพ่อข้าอีกคน
皆を、私は父上を見つけます。
ไม่มันอันตรายเกินไป
いけません。危のうございます。
แต่ข้าเป็นห่วงพ่อข้า
かくもごとき輩など尻も及ばぬ、
และข้าอยากจะช่วยเจ้าอีกแรง
この村のすべての小道を存じています。
どうか
อย่าเลยขอละ
人目のつかぬところへ。
อยู่ในที่ปลอดภัยดีกว่า
あなた様に何かあれば
ถ้าเจ้าได้รับอันตรายพ่อของเจ้าคงไม่ยกโทษให้ข้าแน่
先生に会わすことはございません。
อือหือ
そして拙者は
ประมาณนี้เรื่อยๆฮะ
拙者は
เสียงตีละครั้งก็ดังทั่วเลยฮะงั้นเจ้ารีบไปเถอะไม่ต้องห่วงข้านี่ฮะแสดงว่ามีเรื่องร้ายฮะในสมัยก่อนครับผมอ่าเวลามีเรื่องอะไรที่มันรุนแรงเรื่องร้ายมันก็จะตีอย่างนี้นะปงปังปงเป้งอย่างนี้นะฮะนี่ฮะเจอศาลเจ้าอยู่แล้วคลิกได้เลยฮะแล้วพลังชีวิตเราจะเพิ่มขึ้นนะฮะทำให้ตายยากนั่นเองครับผม
ひろき殿、お行きください。案じることはございません。
อ่ามาแล้วฮะ นี่ฮะตัดเข้าคาซีนอีกแล้ว นะเกิดเรื่องอุ้ยมีคนกำลังจะโดนฆ่าฮะ ไหนฮะ ชักดาบออกมา ปล่อยชาวบ้านไปซะนี่พระเอกแท้ฮะ อะไรกันต่อฮะ เจ้าเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาสั่งข้าเจ้าเด็กน้อย นี่ยะ ข้าคือซามูไร ดูฮะ เฮ้ยฟันชึบป้องกันฟันชึบชึบสองครั้งยังไม่ตายนะฮะ แล้วก็ ฟันอีกสองครั้งตายเลยเรียบร้อย <laughs> ภาพสวยฮะการเคลื่อนไหวฉากต่อสู้นี่ถือว่าใช้ได้นะฮะลื่นไหลมากครับผมแล้วก็ดูสมจริงนะฮะฟันประมาณ สองสาม ครั้งตายนะครับผม อ่าแล้วก็เห็นอาจารย์แล้วฮะอาจารย์โดนลุมอยู่ครับผมตอนนี้นะฮะ แล้วก็หนีไปครับผม พระเอกของเราก็ต้องรีบไปช่วยสิครับผมอ่าเดินไปเรื่อยๆครับผมตามเส้นทางได้เลยฮะ นี่ฮะมีมาอีกแล้วครับผม นี่กันแล้วก็ฟันฟันสองทีตายเลยครับผมนี่เลยฮะ มันสมจริงตรงนี้เลยครับผม อ่าพลิกกลับมาไงโดนแทงแทงกลับไป กันหนึ่งครั้งฟันฟันสองครั้งตายนี่ครับผม อ่าเรียบร้อยพลิกกลับมาอีกรอบครับผม อ่ามาฮะ วิ่งไปตามทางเรื่อยๆครับผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะฮะ นี่กันฟันฟันสองครั้งตายเลยนะฮะ อย่างเงี้ยครับผมนี่ฮะ อืมใครที่ชอบแนวซามูไรฮะแล้วก็ย้อนยุคแบบนี้เป็นภาพขาวดำฮะอืมแนะนำเลยฮะเล่นมันจริงๆครับผมเนื้อเรื่องเขาเข้มข้นด้วยนะฮะมาอีกสองแล้วฮะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าเลือกยากสุดเนี่ยเราโดนฟันสักรอบสองรอบน่าจะตายครับผม <laughs> ผมเลยไม่กล้าเลือกฮะตอนนี้ก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนฟันนี่ครับผมอ่าระดับยากสุดคือโลนินนะครับผมนี่ผมเลือกแบบ ยากปานกลางเนาะ อืมกลัวว่าจะได้เล่นบ่อยๆนะฮะ อ่าตามไหลทางก็จะมีของให้เก็บมีศาลเจ้าให้นะฮะปลุกพลังแบบนี้ครับผม ชีชะเด็กน้อยที่ไหนกันเนาะที่เลยอาจทำตัวเป็นผู้กล้าแบบนี้วิ่งหนีหาจุดตุดไปซะข้าคือซามูไรไม่ใช่หมาเว้ย ฮะซามูไร
先生からしかと手ほどきを受けたのだ。
คิดว่าเจ้าพร้อมสำหรับคำนี้แล้วเหรอเจ้าเด็กน้อย อาจารย์ฝึกข้ามาเป็นอย่างดี
迎え撃つ備えはできておる。
ข้าพร้อมแล้วสำหรับคำนี้ วางดาบแล้วรีบวิ่งหนีไปซะไอเด็กไม่สิ้นกินน้ำนม ไม่เด็ดขาด นี่คือสิ่งที่ข้าปฏิญาณตนไว้แล้ว อย่างนั้นก็ไปลงนรกซะไอเด็กโง่ โอ้โหดูถูกนะฮะเดี๋ยวดูถูกเหรอดูถูกเหรอเรียบร้อยสองชึบตายเลยฮะแล้วมาอีกแล้วแทงหนึ่งทีอุ้ยโดนฟันหนึ่งทีฮะแล้วก็สวนไปอีกหนึ่งทีตายเลย เรียบร้อยฮะ อ่าฮะใครนะฮะที่ชอบนะฮะวิถีซามูไรชอบซามูไรฮะแล้วก็ชอบความคลาสสิกแบบเป็นขาวดำเนี่ยโอ้โหแนะนำเลยฮะมันมันจริงๆนะฮะเนื้อเรื่องก็เข้มข้นฮะดูกันต่อครับผมนี่ฮะแล้วก็ฟึบกันกันนะฮะแล้วก็ฟันฟันแบบนี้แหละครับผมอ่าหรือว่าใครอยากสัมผัสความแบบสมจริงมากกว่านี้ให้เลือกแบบยากสุดเลยนะไม่รู้ว่าโดนฟันกี่ทีจะตายนะน่าจะประมาณครั้งเดียวหรือสองครั้งนี่แหละฮะ แต่นี่มันปานกลางนะฮะขอบคุณมากฮิโรกิที่ช่วยเหลือถ้าเจ้าตามหาอาจารย์ของเจ้ารีบไปซะเขาเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้อ่านี่ฮะ
お探しなら、先刻
โลนินยากสุดเนี่ยน่าจะฟันไม่โดนโดนไม่เกินสองครั้งตายนะแบบเน้นสมจริงเลยนะแต่อันนี้กลางๆครับผมอ่า พวกมันช่างเร็วมากฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปหลายคน อืมแต่ก็มาอีกเหรอสามคนมาอีกเหรอมาอีกเหรอมาอีกเหรอฟันไปอีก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  ไง
すでに村の多くが燃やされ、多くの命が奴らの手にかけられておる。
พวกมันช่างเร็วมากฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปหลายคนหวังว่าอาจารย์จะหยุดพวกนี้ได้นะ
先生がとどめてくださることを願う。
อ่าไป
拙者もお供させていただけ。愛子殿が無事であればよいが。
ไปไปกันต่อฮะ อ่าสามารถเข้าไปได้นะฮะไปเก็บของได้นะครับนี่ฮะ อ่าไปเรื่อยๆฮะมีซอกไหนหลืบไหนนี่เข้าไปให้หมดฮะ นะพยายามหาทางหาอะไรไปให้ได้ครับผมตอนนี้หาทางฮะแล้วก็ไปสำรวจฮะ นี่ฮะรถเข็นครับผมอ่า นะฮะ ไปฮะแล้วก็สามารถดันได้แบบนี้แหละครับผมเรียบร้อยฮะ นี่ครับผมแล้วก็เดินต่อไปเจออีกสาม ชึบชึบฟันฟันฟันสองทีตายแทงแทงแทงหนึ่งทีอุ้ยโดนฟันคืนแล้วก็แทงอีกหนึ่งทีแล้วก็หมุนกลับมาฟันนี่ฮะมันจริงๆแล้วก็ ฟันอุ้ยโดนฟันหนึ่งทีฟันอืเราโดนอีกสามชึบเราตายนะครับผมตอนนี้เราสะสมเกจพลังเนี่ยหกชึบนะฮะ นี่กันต่อฮะเจอศาลเจ้าแล้วฮะสามารถนะฮะคลิกได้ครับผม นี่ฮะแล้วก็ฟื้นพลังชีวิตได้ครับผมตอนนี้ประตูปิดนะฮะ ต้องหาทางอื่นไปครับผม อ่าลองสำรวจตามที่ต่างๆฮะตอนนี้เราเจอบันไดเราขึ้นได้ครับผมนี่ฮะ อ่าเกมมันก็จะมีแบบให้เราคิดบ้างว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะครับผมนี่มีทางไหนพยายามหาทางใหม่ๆไปเรื่อยๆครับผม นี่ฮะมีทางใหม่ก็ลองมาสำรวจดูครับผม นี่ฮะไปเรื่อยๆครับผม อ่ามีทางขึ้นด้วยฮะ แต่แต่น่าจะตันแล้วครับผม นี่ฮะไปไม่ได้แล้วครับผมไปไม่ได้ฮะหาไปไม่ได้ก็ย้อนครับผมหาทางใหม่ครับผมหรือว่าหาจุดที่มันมีแสงกระพริบกระพริบฮะมันจะมีอ่า quest ให้เราทำครับผม อ่านี่ฮะ ไปเรื่อยนี่ฮะตรงนี้ฮะมันจะมีแสงกระพริบกระพริบอยู่เห็นไหมฮะแล้วก็ฟันแล้วก็ท่อนสูงก็ตกลงไปแบบนี้ครับผมไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นใหม่หรือเปล่านะฮะแล้วก็ ลงไปครับผม ภาพมันสวยนะถึงจะเป็นขาวดำนะครับผมแต่ว่ามันภาพมันสวยนะย้อนยุคมาก อ่าใครที่ชอบก็จัดได้เลยครับผมกับเกมนี้ฮะ สำรวจดูฮะสำรวจสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ยังไม่เคยสำรวจนะฮะไปเรื่อยๆครับผมตอนนี้ฮะ อ่ามาทางนี้ อ่าได้ไหมโอเคมาทางนี้ได้ครับผม แล้วก็ไปเรื่อยมาอีกหนึ่งแล้วมาอีกหนึ่งชึบแทงหนึ่งทีแล้วก็ฟันอีกสองทีตายมาอีกหนึ่งแล้วฮะ กันแล้วก็ฟันฟันตายเลยครับผมน่ายิ่งนะฮะยิ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์เท่าไหร่เนี่ยตัวเราก็จะยิ่งแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฟันแบบทีเดียวสองทีตายครับผมนี่ฮะแล้วก็มี quest ให้ทำครับผมนี่ฮะ สำรวจได้เลยครับผมอ่าแล้วก็ออกไปฮะเดินขึ้นบันไดไปครับผม หานะฮะหาที่ใหม่ๆไปเรื่อยๆครับผมตัวเกมไม่ได้เล่นยากนะฮะ ฮะเจอศาลเจ้าอีกแล้วครับผม อ่า นี่แน่ หยุดได้นี่ก็จัดการจัดการนี่ฮะไปคุยฮะ
あわや。
พวกมันจะฆ่าข้า ไม่เป็นไรฮะผมฆ่าให้ท่านเรียบร้อยแล้วครับผม ไปต่อครับผม ไป อ่าจะงักหมามีอะไรหรือเปล่าไม่มีก็ไปครับผม มาอีกแล้วครับมาอีกสองอ่ะอุ๊ยแทงแล้วฟันชึบชึบสองครั้งตายแล้วกันชึบชึบครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียว ครั้งเดียวอ่าไปเรื่อยๆครับผมตามทางไปเรื่อยๆครับผม อ่าโดดลงไปละ ลงบันไดได้ไหมอ่าลงไม่ได้ฮะ มาฮะพลิกมาอีกด้านหนึ่ง เฮ้ยเจออีกแล้วเจออีกสามแทงไปก่อนกันถอยหลังถอยหลัง ไปกันก่อนแล้วก็ฟันฟันสองทีตายแทงไม่โดนกันก่อนแล้วก็สวนไป <laughs> แทงหนึ่งแทง ฟันฟันเรียบร้อยนี่ฮะ จากนั้นก็ต่อไปต่อเลยครับผม อ่า
奴らが
ดูเหมือนพวกมันกำลังถอยหนีแล้วหรือว่าอาจารย์เป็นคนปราบพวกมันเนี่ย นี่ฮะมีม้าสองตัวนะถอยหนีแล้วครับผมอ่าไป ไปต่อ อ่าเจอซากม้าเลยครับผมวิ
こ、ここにおとどまりを。
การต่อสู้ของแบบ
されど先生は。ご師範様はわしらを守るために刀を抜かれました。
อืม อาจารย์ของเจ้ากำลังต่อสู้เพื่อปกป้องพวกเราอยู่อย่างไม่คิดชีวิตเจ้ารีบหนีไปซะเถอะ
手柄のために命を投げ捨ててはいけません。
อย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่เลย
拙者は死を恐れませぬ。
ข้าไม่กลัวคนตายหรอก
先生の助太刀をせねば。
ข้าจะไปช่วยอาจารย์เดี๋ยวนี้แหละนี่หล่อเกินหล่อเกิน ไปฮะไปเรื่อยๆฮะไปจนกว่าจะพบเนื้อเรื่องครับผมไปเรื่อยๆฮะนี่ฮะ เอ๊ะมีเนื้อเรื่องนะฮะตัดเข้าสู่ cutscene ฮะนี่ฮะอาจารย์ของเรากำลังต่อสู้อยู่ฮะย่อย่ออาจารย์นี่วิ่งมาอย่างหล่อฮะแล้วกระแทกใครอย่างเงี้ย <laughs> อ่าอะไรฮะ
刀か。
ดาบคาตานะที่อยู่ในมือของเด็กน้อยอย่างเจ้า
年端もいかぬ小僧の手に、
ไอ้ยะ
我が折より幼し。
ดูแล้วเจ้าอายุยังน้อยกว่าข้าตอนที่ข้าฆ่าพ่อตัวเองซะอีก
我が我が父を討ち取りし時よりも。
มา
参れ、
แสดงให้ข้าดูว่าเจ้าใช้ดาบเล่มนี้ได้ดีแค่ไหนแล้วก็ตัดเข้าสู้ฮะปึ๊บปึ๊ดปึ๊ดฟันฮะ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 ชึบชึบ
刀さばきを見せてみよ。何もできんな。
<laughs> ฟันไม่เข้าเลยเก่งเกินไม่รู้ตัวหัวหน้าหรือเปล่าโอ้โหโดนถีบด้วยอือ
何
แทงไปแทงไปชึบชึบชึบโอ้ยขอสักทีเด้อขอสักทีเจอฮะเข้าหน้าเลยฮะบากหน้าฮะอือเรียบร้อยสิครับผมนี่ฮะเจอฮะดูถูกเด็กน้อยเหรอฮะโอ้โหบากเต็มหน้าเลยอายาชิฟอืมอาจารย์ไม่ช่วยแล้วฮะ
わっぱを切ろう。
การฆ่าเด็กถือเป็นการ
武士の風上にも置けん。武士の誇りなど
ไร้เกียรติ เกียรติเหรอ
弱く
มันก็แค่คำที่พวกอ่อนแอและพวกหวาดกลัวเอาไว้ยึดถือแค่นั้น
恐れる者どもの大義名分。何も知らぬ賊め。
โจรอย่างเจ้าจะเข้าใจอะไรกับความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นในตอนนี้
恐れをなして逃げ出すなら今ぞ。
ทำไมข้าจะไม่เข้าใจเพราะข้าคือเทพเจ้าแห่งความหวาดกลัวยังไงล่ะเออนกบินนี่ฮะโจรเป็นไงบ้างอือหือโจรมีเซฮะโจรมีเซฮะตายเปล่าล้มลงไงต่อครับผมอาจารย์ล่ะเป็นไงบ้างเฮ้อ
恐れの主とは我のこと。じじ。
<laughs> อาจารย์ก็ไม่รอดเฮ้ออาจารย์นี่
ひろき、
ฮิโรกิทุกคนกำลังต้องการเจ้าในตอนนี้
皆がお主ておる。皆を守ると信じを交わせ。
สาบานสิ ว่าเจ้าจะปกป้องพวกเขาได้ข้าสาบาน
かしこまりました。
たとえお主の命が尽き果てようとも。
ตลอดชีวิตของเจ้าและตลอดไป
承知
ได้ข้าจะทำ
いたしました。
ดี
よし、愛
และดูแลไอโกะให้ดีด้วยฮ่าอย่าเออ
だぞ。
先生の名を汚すようなことはしません。
ข้าจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวัง เรียบร้อยครับผมกับ อี พี แรกนะฮะปฐมบทแห่งวิถีซามูไรครับผมอ่าหลังจากที่เล่นแล้วก็ผมว่ามันมันมากนะเรื่องก็แบบเข้มข้นมากใครที่ชอบแบบซามูไรเนื้อเรื่องซามูไรเนี่ยพลาดไม่ได้กับเกมนี้ฮะโคตรคลาสสิกเลยครับผมภาพขาวดำด้วยแล้วก็การเคลื่อนไหวนี่แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมอ่านี่ฮะกับเกมนี้เลยครับผมวิถีแห่งซามูไรหนทางแห่งดินแดนแห่งความตายครับผมนี่ฮะฉากเกมนี้เลยครับผมไปลองซื้อหามาเล่นกันดูครับผมใน Steam ฮะกับเกม Trek to Yomi นั่นเองครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับตอนสองครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ